สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจ้ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมาแบ่งปันคือเก่าเนาะจ้ะเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเนาะเราก็มาเบิ่งผลวันที่สิบแปดนะจ๊ะ วันที่สิบแปดผลที่ออก แปดเจ็ดหกหนึ่งเก้าเก้าเนาะแปดเจ็ดหกหนึ่งเก้าเก้าส่วนเด่นวิ่งรูดเฮาเขาทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งเนาะจ้ะมาเจ็ดมาหนึ่งเนาะ ส่วนแปดเจ็ดบนแปดเจ็ดบนเขาเป็นเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะมาเด่นวิ่งรูดเจ็ดตัวเจาะไม่มา ส่วนหกหนึ่งล่าง เข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดมาตัวเจาะตัวเน้น หนึ่งหกนะจ๊ะ เข้าหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะส่วนเก้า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 หลุดเนาะเลขตารางมาหกมาแปด ส่วนสามกับห้าไม่มานะจ๊ะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ๊ะเขาทั้งตัวเด่นทั้งตัวเจาะเนาะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นตามแนวทางหวยลาวพัฒนาเข้าเด่นเจ็ดหนึ่งวิ่งรูดมาตัวเจาะตัวเน้นหนึ่งหกนะจ๊ะ ตามต่อวันที่ยี่สิบนะจ๊ะสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบลาวพัฒนา ให้เด่นที่ห้าศูนย์เนาะ ห้าศูนย์วิ่งรูด ตัวเจาะห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์สองศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ตารางมีเจ็ดมีแปด มีสองมีเก้า เน้นไปกลับด้วยนะจ๊ะ ห้าศูนย์เนาะตัวเน้นห้าเจ็ด ศูนย์สองศูนย์หก ถ้ามีตัวมักตัวชอบถึกอกถึกใจกะจดได้แคปได้เลยจ้าหวยลาวพัฒนาวันนี้ยี่สิบเด่นห้าศูนย์เนาะวิ่งรูดตัวเจาะห้าศูนย์ห้าสองห้าเจ็ดห้าแปดศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดส่วนเลขตารางเจ็ดแปดสองเก้า จับชุดสองตัวก็ได้หรือว่าจะนำไปวิ่งรูดได้เนาะจ้า แคปได้จดได้เนาะลำๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนจ้าสวัสดีค่ะ